รู้ไหมครับว่าการที่จะมียอดล้านมันไม่ใช่แค่ความเก่งครับ แต่สิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจนะครับ มากกว่าความเก่งนั่นคือ คุณมีศรัทธาหรือเปล่าครับ สวัสดีครับผมบีม ญาณพัฒน์ครับนักปั้นแบรนด์ออนไลน์ครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการขายออนไลน์เช่นเคยครับนะแต่เป็นการขายออนไลน์ที่อยู่ในช่วงสภาวะวิกฤต นะเรากำลังอยู่ในช่วงของโรคระบาดโควิด -19 นะครับเรากำลังอยู่ในช่วงของ การเมืองไทยที่ค่อนข้างวุ่นวายนะครับแล้วก็ไม่จบสิ้นนะครับยัง มีการต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับผลกระทบที่ตามมาบางทีความยากนะในการทำงานอาจจะมีบ้างครับเวลาเราทำงานอาจจะมีอุปสรรคนะไม่ว่าจะเป็นการปิดการขายค่อนข้างยาก นะครับลูกค้าบอกนะฮะขอสิ้นเดือนแล้วกันนะครับตอนนี้รอเงินนะฮะลูกค้าไม่มีเงินไม่มีกำลังไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อของ นะฮะบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมมันเหนื่อยจังเลย นะช่วงนี้ทำไมมันยากจังเลยหลายคนท้อ นะฮะ บางคนบอกว่าเรียนมาทุกสำนักแล้ว นะเพราะอยากที่จะ ประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์นะครับ คือวันนี้ตัดสินใจแล้วนะออกจากงานมาหรือว่าบางคนเก็บหอมรอมริบนะมีเงินก้อนหนึ่งแล้วอยากกระโดดมา ทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ นะครับแต่มันไม่ได้เป็นดังที่หวังครับ บางคนรู้สึกว่าทำไปสักพักหนึ่ง นะผ่านมาแล้วเกือบจะครบปีแล้วยังอยู่ที่เดิมย่ำอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหนเลย นะครับกลับมาถามตัวเองว่าเอ๊ะ นี่เรามาถูกทางแล้วเหรอเอ๊ะ หรือว่ามันจะไม่ใช่ทางของเรา เริ่มมีการตั้งคำถาม นะครับ นะ บางคนเนี่ยเรียนมาทุกสำนัก นะครับเรียนรู้ฝึกฝน แต่ มีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือบางทีเหนื่อยเหลือเกิน ท้อเหลือเกิน นะจะทำต่อดีไหม หรือเลิกตอนนี้ดีกว่า นะเลิกตอนนี้ยังไม่สายนะครับบางคนก็ ตัดสินใจไม่ได้สู้กับตัวเอง นะฮะถ้านึกถึงหนังการ์ตูนคือ ไอ้ตัวขาวกับตัวดำมันกำลังทะเลาะกันอยู่นึกออกปะ ตัวขาวกับตัวดำเนี่ยตัดสินใจไม่ได้สักทีว่า เดินหน้าต่อหรือว่าถอย นะครับภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นภาวะที่ โอ้โหเหนื่อยที่สุด คุณเคยรู้สึกไหม บางวันตื่นขึ้นมานะยังไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะตื่นขึ้นมานอนอยู่บนเตียงแล้วรู้สึกเหนื่อย แล้วสุดท้ายทั้งวันนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะอะไรครับ มันคิด ไอ้ตัวขาวกับตัวดำมันสู้กันอยู่ นะในขณะที่ คือคุณเนี่ย ไม่ได้ออกแรงทำอะไรเลยที่เป็นเนื้องานเลยสักอย่าง งานไม่เกิดนะแต่เหนื่อยจังเลยเครียดจังเลย นะถึงได้บอกนะครับว่าวันนี้ นะคุณต้องมาปลดล็อกเรื่องพวกนี้ก่อน นะวันนี้ถ้าใครที่บอกว่าขายออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้ว รู้สึกเหนื่อยและท้อเหลือเกินเนี่ยวันนี้ผมมาให้กำลังใจนะครับ ใครที่อยากแชร์ไปฝากเพื่อนช่วยกดแชร์หน่อยครับ นะครับรับรองว่าข้อมูลในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย มีพละกำลังในการที่จะขายออนไลน์ต่อไปจนประสบความสำเร็จได้ นะครับ ประเด็นในช่วงภาวะแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยมันคือเรื่องของ ความศรัทธาครับ ความศรัทธาเนี่ย มันเป็นเหมือนกับพลังภายในที่คุณมองภายนอกมองไม่เห็น นะคือบางทีคนบางคนเนี่ย ไปเรียนมาทุกวิชาทุกสำนักเรียนยิงแอดมาเรียนคอนเทนต์มาก็หลายอาจารย์แล้ว นะครับ แต่เวลาทำเนี่ยยังหนาวๆร้อนๆยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่ไหมบางทีเจอปัญหาหน่อยเอ๊ะถอนตัวหรือเปล่าจะถอนตัวดีไหม นะครับ แต่บางคนก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะครับหรือว่าฟันฝ่าเหตุการณ์จนประสบความสำเร็จได้ นะแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณไปต่อได้นะครับแล้ว อะไรล่ะที่ทำให้ บางกลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จเดินหน้าต่อได้แล้วบางกลุ่ม อะไรที่ทำให้เขาถอยหลังกลับ มันคือเรื่องของความศรัทธา นะเพราะความศรัทธา มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีทางล้มเลิก คนที่ขุดเพชร เดินเข้าอุโมงค์ขุดเพชรไปแล้วเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาอยากจะ เจอเพชรเร็วๆแต่ทำไมเขาเดินหันหลังกลับ ออกมาครับ โดยที่ทั้งที่รู้นะบางคนบอกถ้าเดินหันหลังกลับมาเนี่ยไอ้เพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมันหัวเราะเยาะกูแน่นอนเลย แต่ต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองนะครับยอมให้เขาสมน้ำหน้า เพราะ คุณไม่มีกำลังเหลือพอถ้าเปรียบเทียบคือแบตคุณอ่ะมันหมดแล้ว แบตใกล้จะหมดแล้ว นะครับ แต่คุณมีแบตสำรองอีกอันนึงดีไหมถ้าวันนี้ผมให้แบตสำรอง นะครับคุณไปอีกก้อนหนึ่ง นะครับใครว่าดีครับพิมพ์9มาหน่อยครับ นะแบตสำรองก้อนนี้คือเรื่องของความศรัทธา นะที่กำลังจะพูดถึงคือ วันนี้หลายคนเนี่ย ทำงานแน่นอนทุกคนเจอปัญหาผมเองเจอปัญหาเหมือนกัน นะเข้ามาทำใหม่ๆเนี่ยนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะครับขายของออนไลน์นี่แหละแต่ว่าตอนนั้นเป็นของคลองถม นะครับซึ่งมันเป็นสีเทา หาว่าผมค้ายาไม่ใช่ นะครับสีเทาหมายความว่ามันเป็นกล่องรับสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ คือมันไม่ได้ถูกต้อง 100% นะอาจจะไม่ได้เสียภาษีโน่นนี่นั่นนะแล้วสุดท้ายเองเนี่ย สิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันก็มีวันหมดอายุของมัน นะฮะสุดท้ายแล้วก็คือผมก็โดนยึด นะครับ หลังจากนั้นนะกระโดดมาทำธุรกิจนะครับ ทำซอฟต์แวร์นะครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะแต่ทำไม วันนี้ ผมยังอยู่จุดนี้นะครับเพราะผมไม่เคยล้มเลิก ถ้าให้เปรียบเทียบคือ มันผ่านมาหลายปีแล้ว นะทำไมคุณยังไม่ล้มเลิก เพราะคุณยังมีศรัทธาไงผมยังมีศรัทธาว่าถ้าวันหนึ่งผมประสบความสำเร็จคนอย่างผมเนี่ย จะสามารถช่วยเหลือคนได้มากขึ้น นะครับคนอย่างผมสามารถที่จะ ช่วยเหลือคนอื่นทำเรื่องดีๆ ได้มากกว่านี้ นะเพราะผมก็เลย ยังเดินหน้าต่อเหมือนกันครับวันนี้ครับเราทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณขาดความเชื่อความศรัทธา พลังมันไม่มี นะครับแบตคุณจะแบบหมดลงเรื่อยๆนะครับความเก่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งความเก่งคือ skill นะฮะแต่ทุก skill ต้องมี power ไหมต้องมีพลังข้างในไหม นะเหมือนคุณแบบมีเครื่องยนต์ที่ดีมากอะแต่แบตดันหมด <laughs> นึกออกปะ แบตดันหมดนะคือแค่สตาร์ทก็สตาร์ทไม่ติดแล้วอะ รถยนต์คุณแบบ ซุปเปอร์คาร์เลยอะ โคตรแรงอะ แต่แค่แบตหมดอะแค่สตาร์ทก็สตาร์ทไม่ได้แล้วอะคุณจะไปถึงเป้าหมายได้ปะ ไม่ได้มันความศรัทธาวันนี้เหมือนแบตเตอรี่ นะครับ ที่ สามารถขับเคลื่อนคุณ นะแม้แต่วันหนึ่งที่แบบอะไหล่คุณแม่งพังมันบอบช้ำมากๆเลย โดนแบบลูกค้าบูลลี่ นะลูกค้าไม่รับของนะเจอปัญหา Facebook ปิดเพจนะครับ Facebook ปิดตัวจัดการโฆษณานะครับคอนเทนต์แม่งโคตรแพง ลูกค้าปิดยากชิบเป๋งเลย แต่สุดท้ายแล้วแบตเตอรี่คุณมันยังเหลืออยู่ ความศรัทธาคุณยังมีอยู่คำถามคือ คุณจะเดินหน้าต่อครับคุณจะสู้ จริงป่ะ คุณสู้ นะครับแล้วถ้าคุณเดินหน้าไม่มีหยุดเนี่ย วันหนึ่งมันจะถึงวันที่เหมาะสมเวลาที่ใช่ นะครับแล้วจังหวะนั้นคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันรอเวลาที่เหมาะสมครับความสำเร็จวันรอวันและเวลาที่เหมาะสม ที่คุณพร้อมจะรับมัน ดังนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะขายออนไลน์ นะครับคุณต้อง มีความเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จ เชื่อในระดับไหน เชื่อในระดับที่ นะครับ วันนี้ถ้าคุณสำเร็จแล้ว คุณจะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ได้ยังไง ให้นึกแบบนี้ นะครับเพราะทำไมถึงต้องนึกแบบนี้เพราะถ้าเกิดว่าคุณจะทำเพื่อตัวเองเนี่ยเฮ้ยแค่อยากมีบ้านหรูๆอยากมีรถหรูๆบางทีมันพลังไม่มากพอนึกออกปะ เดี๋ยวถ้าได้แล้วก็ได้แล้วก็ ได้แล้วก็หายอยากได้แล้วไงต่อ ไปยังไงต่อ แต่ถ้าวันนี้ คุณคิดภาพใหญ่ว่า ถ้าคุณประสบความสำเร็จคุณสามารถช่วยเหลือโลกใบนี้ได้มากกว่าเดิม คุณสามารถทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นคุณช่วยเหลือคนได้มากขึ้น นี่คือความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ นะครับเพราะงั้นเนี่ย อะไรครับนะครับ อะไรที่มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความศรัทธา นะครับสิ่งแรกเลย คุณเนี่ยต้องลงมือทำ นะฮะมันจะเกิดศรัทธาไม่ได้เลยถ้าคุณมัวแต่คิดฝันลมๆแล้งๆ เขาเรียกว่างมงาย ถ้าวันนี้นะคุณบอกเลยว่าอยากได้รถหรูอยากได้บ้านหรู อยากแบบว่าพาพ่อแม่ไปเที่ยวไปกินไปเที่ยวนะครับอยากพาพ่อแม่แบบ ซื้อบ้านให้พ่อให้แม่นะครับ แต่คุณไม่ลงมือทำอะไรเลย มันความคิดของคุณหรือความฝันของคุณมันก็เป็นได้แค่การเพ้อเจ้อ คุณเคยได้ยินไหมคำว่าเพ้อเจ้อ ซึ่งแน่นอนหลายคนได้ยินครับเพราะว่า ตอนเด็ก นะครับเราเวลาเราพูด ตอนเด็กๆเนี่ย นะพูดถึงความฝันอย่างเงี้ยก็มักจะโดนเพื่อนล้อถูกไหมเพ้อเจ้อนะครับ อันนั้นตอนเด็กเข้าใจได้ นะครับเพราะว่าคุณ อาจจะยังไม่มีวุฒิภาวะที่จะมาทำนะครับตามความฝันหรือความฝันตอนนั้น มันจะเกิดขึ้นตอนโต ซึ่งตอนนั้นคุณยังเด็กอยู่ นะครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับ คุณ ยังทำเหมือนเดิมก็คือทำเหมือนเดิมตอนเด็กนะพูดแต่ไม่ทำนั่นคือการเพ้อเจ้อ นะวันนี้คุณมาไกลกว่านั้นมากแล้ว เพราะฉะนั้น คุณต้องลงมือทำทำในระดับไหนล่ะ ทำในระดับที่ว่า คุณชอบ ตัวเอง ทุกวันคุณชอบตัวเอง อะไรล่ะที่ทำให้คุณชอบตัวเองเฮ้ยตื่นเช้ามา ทำอะไรบ้างอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง นะครับพัฒนาเรื่องคอนเทนต์เรื่องการยิง ad พัฒนาเรื่องการตอบแชท หาข้อมูลเพิ่มเติมลองทดสอบ A/B test ลองทำ ad ลองทำคอนเทนต์ใหม่ๆไม่คิดนะฮะขยันคิดคอนเทนต์ใหม่ๆขยันหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมขยันเข้าไปอ่าน ชุดคำตอบลูกค้าขยันเข้าไปอ่าน feedback ลูกค้าเพื่อพัฒนาวิธีการตอบครั้งต่อไป เนี่ยคือสิ่งที่คุณทำ แล้วคุณต้องทำทุกวันจนคุณรู้สึก เฮ้ยคุณชอบตัวเองจังเลยที่มีวินัยแบบนี้ คุณชอบตัวเองจังเลยที่พัฒนาตัวเองแบบนี้ นะครับผมแนะนำนะครับให้พัฒนาตัวเองทุกวัน เพราะคุณจะรู้สึกภูมิใจตัวเอง อย่างน้อยๆนะถ้าวันนี้คุณพัฒนาตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าแม่งก็ยังไม่ถึงไหนเลยว่ะ แม่งก็ยังแบบยังไม่รวยสักทีอ่ะ นี่แหละคือแบตก้อนสุดท้ายที่คุณยังจะเดินต่อได้ คือคุณเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ ใครจะศรัทธาคุณไม่รู้อ่ะแต่ตัวคุณเองคุณศรัทธาตัวคุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณนะหมดศรัทธาตัวเองนะ เมื่อไหร่ที่คุณหมดศรัทธาตัวเอง คุณก็เป็นแค่คนที่ไม่สำคัญ เจ็บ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  คนไม่สำคัญ นะฮะไม่แปลกใจนะบางคนนะสมัย เรียน นะครับ แบบเพื่อนเนี่ย บอกจะไปจีบสาวนะครับ คือคนบางคนเนี่ยจีบสาวไม่เคยติดเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเด็ก วัยรุ่นเนี่ย คืออาจจะเป็นคนไม่มั่นใจถูกไหมไม่ได้แบบไม่มั่นใจตัวเองไม่มีความศรัทธาในตัวเอง นะมันสะท้อนไงคนอื่นเนี่ยเขาดูเขารู้ว่าเฮ้ยคุณเนี่ยแม้แต่ตัวคุณเองคุณยังไม่ชอบตัวเองเลย คุณจะให้คนอื่นมาชอบได้ไง นะอันนี้คือความศรัทธาในตัวเอง เหมือนกันครับวันนี้ คุณต้องศรัทธาในตัวเองคุณเป็นผู้ชายหรือว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ นะครับ คุณเป็นคนที่รักษาวินัย นะครับคุณเป็นคนที่ทำทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมทุกวันในทุกๆวัน อย่างน้อยๆนะคุณแม่งไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แต่คุณเคารพตัวเองแน่นอน คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณไม่กระจอกแน่นอนครับ นะครับ และวันหนึ่งผมเชื่อ คุณต้องประสบความสำเร็จแน่นอน 1,000,000%ยกเว้น คุณหันหลังกลับ แล้วล้มเลิก โอเคไหมครับอ๋อ นะบางคนบอกว่าก็พูดง่ายสินะครับก็พูดง่ายสิไม่ได้อยู่ในสภาวะที่กำลังยากลำบากเนี่ยลองมาเป็นฉันดูสิ ผมเข้าใจ แน่นอนว่า ทุกคนก็มองปัญหาตัวเองอะเป็นที่ตั้งถูกปะ ลองมาเป็นฉันบ้างดิที่ต้องแบกของนะครับกองเต็มบ้านเลยตอนนี้ ขายไม่ออก นะครับแล้วก็ ยิงแอดรูดบัตรเครดิตไปเป็นหนี้บัตรเครดิตนะต้องผ่อนบัตรเครดิตตอนนี้คือธนาคารตามทวงยิกเลย ลองมาเป็นฉันบ้างสินะครับแล้วเธอจะพูดไม่ออกผมเข้าใจ ปัญหาทุกคนเนี่ย ใหญ่หมดเลยครับ นะทุกคนไม่ได้มองปัญหาคนอื่นใหญ่ครับแต่มองปัญหาตัวเองเนี่ยใหญ่มากเพราะเราโฟกัสแต่ปัญหา เคลียร์ปะ ไม่ลองทำดูแล้วครับว่าถ้าวันนี้ปัญหามันดูใหญ่มากแล้ว คุณก็มองว่าปัญหาของเราอ่ะ มันเป็นปัญหาคนอื่น แล้วคุณก็ช่วย นะฮะคุณเป็นนาย A แล้วกัน ปัญหาที่คุณมีตอนนี้คุณมองว่ามันเป็นปัญหาของนาย B คุณเป็นนาย A เนี่ยคุณเป็นเพื่อนนาย B อ่ะคุณไปช่วยเขาแก้ปัญหาแล้วกัน ถ้าคุณเอาตัวเองออกจากปัญหาส่วนตัวนะ แล้วคุณไปช่วยคนอื่นเนี่ย นะครับคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเวลาช่วยปัญหาคนอื่น ช่วยคนอื่นแก้ปัญหาทำไมมันง่ายกว่าแก้ปัญหาตัวเองวะ เพราะอะไรคุณไม่ได้มีอารมณ์ คุณไม่ได้มีอารมณ์ไปเกี่ยวข้องคุณใช้แค่หลักการวิธีการแก้เข้าไปช่วย แต่สาเหตุที่คนส่วนใหญ่แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เพราะว่า คุณมัวแต่มีอารมณ์เสียใจมีอารมณ์โมโห นะครับมันเลยไม่มีเวลาได้คิดหาวิธีมาแก้ ในทางตรงข้ามบางคนบอกหุย เวลาเพื่อนมีปัญหานะครับโอ้โหไปอาสาช่วยเนี่ยช่วยได้เก่งมากเลยแก้ปัญหาให้เพื่อนได้ดีมากเลยแต่พอเป็นปัญหาตัวเอง ตกน้ำตายครับไปไม่เป็น นะฮะโฟกัสเพราะคุณโฟกัสอยู่กับปัญหาเหมือนกันบางคนบอก เวลาไปสอนเพื่อนยิง ad เนี่ยมันปังชิบเป่งเลย แต่เวลา ad ตัวเองมีปัญหาไปไม่เป็นเลย เนี่ยฮะ เพราะเวลา ad ตัวเองมีปัญหา คุณมัวแต่เสียใจอยู่ นะมัวแต่โมโหให้ Facebook ว่าเอ้ยทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง มัวแต่โทรไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ของ Facebook ว่าทำไมไม่บอกว่าฉันผิดข้อไหนถึงต้องปิดเพจฉัน นะซึ่งเขาไม่บอกอยู่แล้วว่าคุณผิดข้อไหนคุณต้องไปอ่านเองพิจารณาเอง <laughs> นะครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาของเรามันดูใหญ่ทั้งนั้นแหละครับ นะฮะแต่วันนี้ นะ คุณ ต้องเอาตัวเองออกมานะมองปัญหานั้นเสมือนว่าเป็นปัญหาคนอื่น แล้วค่อยๆแก้ ค่อยๆแก้ นะครับค่อยๆแก้ทีละเคส นะบางคนบอกโอ้โหปัญหาพี่บอกเลยว่า ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับใหญ่ที่สุด ขอโทษครับใหญ่ที่สุดในระดับไหน ลองใช้เทคนิคแบบนี้ดู ถ้าคุณนึกว่าปัญหาคุณมันใหญ่ที่สุดแล้วนะ ลองนึกซะว่า ถ้ามันร้ายเลวร้ายที่สุดเลยนะเลวร้ายที่สุดเลยที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณมาลงมือทำการขายออนไลน์เนี่ย นะฮะออกมาขายออนไลน์เนี่ยออกมาเป็นนายตัวเองเนี่ย เลวร้ายที่สุดคืออะไร อย่างน้อยคือคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตติดแบล็คลิสต์ เลวร้ายที่สุดคือของกองอยู่เต็มบ้านเลวร้ายที่สุดคือ ไม่มีบ้านอยู่โดนยึดบ้านโดนยึดรถ ไปอยู่บ้านแม่ได้ไหม เลวร้ายที่สุดโดนยึดบัตรเครดิตใช้เงินสดแทนได้ไหมใช้บัตรเดบิตแทนได้ไหมในการยิง ad คุณต้องนึกถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ว่าเฮ้ยถ้ากูลงมือทำเป็นนายตัวเองวันเนี้ย เลวร้ายสุด มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณจะหายกลัวหายกังวลทันที หายกังวลทันที นะเพราะหลายคนเนี่ยไม่กล้าแม้กระทั่งจะเดินหน้าต่อคือบางคนแบบกลัวไง มาทำได้ครึ่งหนึ่งก้าวขามาครึ่งหนึ่ง ขุดอุโมงค์มาถึงกลางถ้ำ เฮ้ย ถ้าเดินต่อ เป็นไงวะกูจะสำเร็จไหมวะมีการตั้งคำถามมีความกลัวเกิดขึ้น ขายต่อหรือว่าจะถอยดีวะ นะฮะถ้าถอยตอนนี้ยังพอมีลุ้นนะ เห็นไหม เพราะคุณกลัวไง คุณพอมันตัดสินใจไม่ได้สักทีอ่ะ นะคุณก็เดินหน้าไม่เต็มที่แล้ว นะครับคุณไม่สามารถเอาจิตของคุณไปโฟกัสความสำเร็จได้ คุณก็จะมัวคิดอยู่กับวนอยู่กับปัญหาวนอยู่กับอุปสรรค เคลียร์ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ย นึกถึง worst case ไปเลยเลวร้ายที่สุดในการขายออนไลน์ อย่างน้อยคือคุณไม่มีบ้านอยู่ นะฮะไปอยู่กับเพื่อน จริงป่ะ เลวร้ายที่สุดไม่มีเครดิตแล้วไม่ทำบัตรเครดิตไม่ได้แล้วนะครับยิง ad ติดลบไปอ่ะ ใช้บัตรเดบิตได้ไหมใช้บัตรเงินสดได้ไหม ยืมบัตรเพื่อนได้ไหมจ่ายเงินสดให้เพื่อน ได้หมดอ่ะมันมีวิธีเยอะแยะมากมายในการที่คุณจะทำต่อ จริงไหมนะเว้นแต่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า โอเคไหมครับ นะงั้นเลิกกลัวนะครับแล้วเดินหน้าต่อให้เต็มที่ครับ นะครับ แล้วสุดท้ายครับวันนี้นะอยากจะบอกทุกคนเลยว่า คุณอยากจะเป็น VIP อยากประสบความสำเร็จอะยอดล้านภายใน ปีนี้เดือนนี้ เดือนนี้ปีนี้ คุณตั้งเป้าหรือยังปักหมุดหรือยัง คุณต้องนึกภาพเลยว่า ในวันที่คุณเนี่ยยอดล้านเนี่ย คุณจะช่วยเหลือใครคุณชีวิตคุณจะดีขึ้นยังไงบ้าง นะครับการที่คุณมียอดล้าน ครอบครัวจะดีขึ้นยังไง นะ ให้นึกถึงไประดับที่ว่า คนที่มีเงินล้าน จะพูดจายังไง กับลูกค้า จะพูดจายังไงกับเพื่อนจะวางตัวยังไงจะใช้ชีวิตยังไง ให้นึกถึงในระดับนั้นแล้วให้ทำทันที บางคนบอกอ้าวไม่รอให้ถึงไม่รอให้ถึงแตะเงินล้านก่อนเหรอไม่ต้องรอ แนวทางปฏิบัติ ถ้าคุณรอว่าวันหนึ่งสำเร็จก่อนแล้วค่อยทำนะไม่มีทางถึงไม่มีทางได้เป็น นะครับคนสำเร็จต้องทำตั้งแต่วันนี้หมายความว่าแนวคิดคนมีเงินล้านคือคุณต้องมีวินัยตื่นเช้า นะครับพัฒนาตัวเองแบบที่ผมบอก นะมีอะไรบ้างพัฒนา นะพัฒนาตัวเองทุกวันทำให้ดีที่สุดทุกวันนะฮะมีความเชื่อความศรัทธาที่จะประสบความสำเร็จนะฮะถือว่าทวนไปในตัวนะครับ นะฮะ แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่เกิดความกลัวให้นึกถึงจุดที่เลวร้ายที่สุดนะนึกถึง worst case ที่สุดเลย นะครับ แล้ว คุณจะได้ขจัดความกลัวออกไปหมดแล้วก็โฟกัสกับงานมันสักที ใช่ไหมครับ นะ และ สุดท้ายก็คือว่า ภาพความสำเร็จต้องอยู่ในตัวคุณตลอดเวลา มันไม่ใช่รอวันที่คุณจะสำเร็จแล้วคุณค่อยปฏิบัติไม่ใช่ไม่มีทาง คนสำเร็จต้องปฏิบัติ แบบคนสำเร็จก่อน คุณถึงจะสำเร็จได้ นั้นวันนี้ทำตัวเอง นะครับให้เหมือนคนสำเร็จทุกอย่าง ตื่นเช้ามีวินัย พัฒนาตัวเอง นะครับ ทบทวน คอนเทนต์นะครับฝึกทำคอนเทนต์ใหม่ๆ create คอนเทนต์นะครับเรียนรู้เรื่องการเทคนิคการยิง ad ใหม่ๆนะอ่านคอมเมนต์ลูกค้านะอ่านแชทลูกค้าลูกค้าตอบแบบไหนที่จะปิดการขายได้ดีที่สุด ฝึกและพัฒนาตัวเองทุกวันแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับคุณเจียระไนมันทุกวัน คนเรามันพัฒนาทุกวันนะ มันจะคมขึ้นเรื่อยๆโดยที่คุณไม่รู้ตัว นะครับแล้วคุณรู้ตัวอีกทีนึงนะเป็น VIP ยอดแตะล้านเรียบร้อย โอเคไหมครับเนาะแชร์ไปฝากเพื่อนด้วยครับถ้าคลิปนี้ดีนะอย่าลืมแชร์ไปฝากเพื่อนหน่อยเผื่อบางคนกำลังแบบ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะครับไม่รู้ว่าจะขายต่อดีไหมจะถอยดีไหม คลิปนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้นะครับนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ